ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่หมากจองลงไปค่ะ หอมมากลาบหมากจอง สบายดีพี่น้อง <laughs> คือวันนี้นะคะจะบอกว่าจอยจะลองมาทำเมนูอาหารลาวใต้กันนะคะ นั่นก็คือลาบหมากจองค่ะ ที่ทำเพราะว่านี่เราทำหมากจองเอาไว้นะคะ คือเราต้มน้ำหมากจองไปเนาะแล้วก็คือพอเวลาทำครั้งหนึ่งมันจะเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบไป search ดูอะมันมีเมนูของแบบลาวใต้ที่ชื่อว่าลาบหมากจองนะคะ ก็เลยอยากลองทำดูค่ะ ก็ลองมาทำกันเลยค่ะ ไป คนอื่นเขาไปเที่ยวเล่นกันหมดแล้วหนูต้องมาทำกับข้าว หนูน้อยต้องอยู่ทุกช็อตเลยนะ หนูน้อย ผักพร้อมค่ะ ก็จะเริ่มจากการเอาปลาทูไปต้มกับน้ำปลาร้าค่ะ นี่เราก็จะใส่ข่าตะไคร้แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ ปลาทูค่ะ คือปกติเขาจะใช้ปลานิลกันนะคะ แต่ว่าเราชอบทานปลาทูเราก็เลยใช้ปลาทู หอมมากเลยเนาะ เวลาแบบว่าตำข้าวคั่ว หลังที่เราต้มปลาทูนะคะ เราก็จะมาหั่นผักต่างๆ ที่เราใช้ทานค่ะ เราก็จะเป็นพวกมะเขือต่างๆนะคะ แล้วก็ตะไคร้กับต้นหอมผักชีเนาะ เพื่อจะเพิ่มความหอมค่ะ แต่จริงๆถ้าเกิดมีถั่วฝักยาวมันจะแบบดีมากเลยนะ แต่ว่าลืมซื้ออะ ก็เลยแค่นี้ละกัน เราก็จะมาตำพริกหอมกระเทียมค่ะ นี่เราก็จะเอาน้ำปลาร้ามานะคะ แล้วก็เนื้อปลาทูของเราค่ะ ชึบ แล้วก็ใส่พริกค่ะ แล้วก็ใส่หมากจองลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ แล้วก็ใส่มะกอกไปเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเห็นคนลาวก็จะไม่ค่อยใส่นะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า เราชินกับการมีรสชาติเปรี้ยวด้วยอะ แล้วก็ใส่บรรดามะเขือของเราลงไปค่ะ ก็พริกป่นค่ะ ข้าวคั่ว แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะเอาเพกานะคะ หรือว่าลิ้นฟ้านะคะ ของชาวอีสานนะคะ มาทานคู่กับลาบเนอะ เพราะว่าเขาจะเข้ากันดีนะคะ กับน้ำพริกแล้วก็พวกแบบลาบต่างๆเนอะ แล้วตัวเขาเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนเนอะ เพราะว่าหมากจองของเรามีฤทธิ์เย็นค่ะ ก็จะได้สมดุลกัน เอาไปเผาก่อน ครั้งแรกกับการทานแบบลาบหมากจองนะคะ แล้วไม่รู้ด้วยว่าจริงๆรสชาติเขาควรจะเป็นยังไงเนาะคือทำเอาจากแบบการเดาๆเลยอะ ก็อร่อยนะ จริงๆฮอฟฟิลอะรสชาติอะค่ะเหมือนป่นปลาทูที่แบบมีน้ำเยอะๆแล้วตัวหมากจองที่ใส่ลงไปอะ ไม่รู้สึกเลยนะ ไม่ได้รู้สึกถึงหมากจองเท่าไหร่เลยค่ะเราก็จะแบบคือเขาใส่มะเขือลงไปมันก็มีความแบบกรอบๆของผักอะ อร่อยนะ แปลกดีอะ เราจะลองแกล้มกับผักเพกานะคะนี่มันจะมีทั้งสดแล้วก็แบบที่เราเอาไปเผามา ลองชิมนะว่าเขาจะขมเลเวลไหน เฮ้ยเผาได้อยู่นะ เขาว่าขมแบบ feel มะระ เรื่องเข้ากันดีกับลาบจริงๆนะ ลองดิบนะคะ ดิบน่าจะขมมากอะ ลองเซ หวานเป็นลมขมเป็นยา นะ ได้นะ โอเค เฮ้ยจริงๆจะว่ามันแบบเขาชุ่มคอดีเหมือนกันนะคือเหมือนขมตอนแรกอะ แต่จริงๆอะไรที่ขมๆมาดูเข้ากับลาบนะ ดีอะแต่ว่าพี่น้องชาวลาวดูอยู่นะคะยังไงช่วยเมนมาบอกหน่อยนะคะว่าสิ่งที่ทำอะมันถูกไหมลาบหมากจองแล้วรสชาติมันควรจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะลาบหมากจอง